มันบ่มีหยังหลายเลย แค่ต้องการให้เด็กน้อยคนหนึ่งได้ดี ได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเขา แล้วตอนนี้เขาก็ได้แล้วในหลายๆอย่าง จำจุดแรกไว้ กำจุดแรกไว้ดีๆ ที่บ่มีอิหยัง คนจั่งผมบ่เคยหวังประโยชน์ บ่เคยหวังผลประโยชน์จากไผ แล้วก็บ่เอาผลประโยชน์ ถ้าคิดจั่งซั้นบ่ได้ออนซอนหยังเด้อ บอกเลย จากที่มีสิบบาท ผมทำให้มีพันบาท ได้ต้องขอบคุณข้อยบ่ อีโมจิน้ำตา เกิดหยังขึ้นกับพ่อจ๋าพี่น้องคะ พ่อจ๋าโพสต์รัวๆเลยมื้อนี้เพิ่งสิเนี่ยสามสิบนาทีเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งเห็นนี่นะคะ พ่อจ๋าเป็นอีหยังจังได้โพสต์แบบนี้ ก่อนสิไปสิมาคุณย่าก็สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหค เกิดหยังขึ้นพี่น้องคะพ่อจ๋าโพสต์เมื่อสามสิบนาทีที่แล้ว แล้วก็สองโพสต์มีแต่โพสต์หนักๆทั้งนั้นเลย แล้วก็โพสต์เกี่ยวกับอีหลาน้อย เกิดหยังขึ้นกับพ่อจ๋าลูกจ๋ามีเรื่องอีหยังขึ้น หลังจากที่ไปอัดเพลงมา แล้วก็อยู่ในช่วงของการกำลังซ้อมลำ แล้วก็อยู่ในช่วงที่พ่อจ๋ากำลังทำงานอย่างหนัก หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นั่น เกิดหยังขึ้น ลูกสาวไปเฮ็ดอันใดบ่มีบ่บ่เห็นอ่าอีหลาน้อยโพสต์อีหยังนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นการคุยกันหรือการจั่งใด หรือว่าผู้ใดเห็นว่าช่องทางใดที่ที่มีหยังที่เฮ็ดให้เกิดความที่ต้องมีโพสต์แบบนี้เกิดขึ้น ถ้าเฮาเห็นแต่อีหลาน้อยไปใส่เพลง รู้แต่ว่าพ่อจ๋ากำลังขับเคี่ยวผลงานเพื่อจะออกมาสู่สายตาในวันที่สี่ตุลาคมนี้ ซึ่งใกล้สิฮอดแล้วพี่พี่น้องค่ะ หลังจากไลฟ์กลุ่มปิดครั้งสุดท้ายผ่านไป พ่อจ๋าก็ระดมกำลังทุกอย่างเพื่อจะซ้อมลำให้มันทันวันที่สี่ซึ่งเป็นช่วงที่ลูกสาวอัดเพลงพอดี ไปกับหรือว่าน้องเป็นอะไร น้องเข้าโรงพยาบาล น้องเป็นหยัง น้องเป็นอะไร แสดงว่ามีอาการมีความเว้าที่หนักๆที่ให้พ่อจ๋าเกิดความท้อแท้หลายอย่างอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ฟังเบิ่งดูว่าพ่อจ๋าคอมเมนต์ใต้โพสต์เจ้าของว่าจั่งใดข้อยรู้แล้วล่ะว่าลูกข้อยคิดลบได้ไผแสดงว่าพ่อจ๋าโพสต์หาอีหลาน้อยอย่างคักแฮงเลยก็มีหลายๆคนนะคะที่เข้ามาเหมือนจังป้าอ้อยก็บอกว่าให้กำลังใจเด้อล่ะกอดๆเอ่อ พ่อจ๋าก็อยากว่าเมื่อยสุดๆเลยยาย อันนี้ยายสายายยายอ่อยเขาป้าอ่อยเขามานะคะ แล้วก็บอกว่าเอ้ยเข้าใจหล่าเด้อวันพุธสิไปกอด อันนี้พ่อจ๋าคุยใต้คอมเมนต์ป้าอ่อยนะคะ ลุงใหญ่ก็เข้ามาเหมือนกันนะคะอ้ายเข้าใจเด้ออ้ายเข้าใจมึงเด้อน้อง แล้วก็พงศกรแสนปากดีแล้วก็กำลังใจ อันนี้แหละค่ะพ่อจ๋าโพสต์อันเนี้ยหน้า อันนี้เมื่อยแล้วอ้ายฮึบฮึบฮึบสู้เพื่อทุกคน อันนี้ลุงใหญ่นะคะ เป็นเป็นอะไรที่ที่น่าพิศวงน่าสงสัยอย่างแห้งเลยค่ะพี่น้องเกิดหยังขึ้น ลุงโต้งก็เข้ามาบอกว่าอะไรก็ไม่น่ากลัวเท่ากับไม่มีกิน แมนครับลุงพ่อจ๋าเขามาคอมเมนต์ตอบเลยนะคะ ตอนนี้มีกินแล้วเลยอยากได้เยอะมากค่ะโอ้นี่บ่อ่านหรอกค่ะ อาจจะแมนจ้ะอืม ต้องมีการคุยเรื่องเรื่องผลประโยชน์เรื่องอหย่างแน่นอนเลยค่ะอ่าพระเอกแบงค์นนทชัยถึงเพิ่นได้ออกไปเหตุการณ์ฆ่าแล้วนะคะ หัวหน้าคนนี้มีแต่ความหวังดี อันนี้ของญานุเขามาคอมเมนต์เลยนะคะ สุขสบายเกินไปหรือเปล่าไผสร้างภาพเนาะมันจังไปแบก มันไปแบกปูนตี้ คือเป็นตาลำบากคักแท้โอ้อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เขามาคอมเมนต์มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย อันนี้อันนี้เป็นคำถามเพื่ออ่าเพื่อหมู่บ้านเพื่อชาวบ้านเลยเพื่อ เอฟ ซี แม่แม่เลยน้องอาอายเป็นอะไร น้องอาอายเป็นอะไรไม่ดีกับพ่อจ๋าเหรองง เป็นกำลังใจให้ทุก เป็นกำลังใจให้อยู่นะคะ อยู่กันไปนานๆอูพี่น้องครับ แสดงว่า เกิดความเกิดความเข้าใจผิดกันอย่างใหญ่เลย เกิดความเปลี่ยนแปลงของอีหลาน้อยไหม เปลี่ยนแปลงแหละพ่อจ๋าถึงได้ออกมาระบายโดยตรงจังซี่ส่วนมากสิบ่ค่อยระบายโดยตรงปานนี้นะคะ เกิดหยังขึ้นไม่รู้ว่าเกิดตรงที่อีหลาน้อยเอง หรือเกิดตรงที่อ่าผู้รอบข้างอีหลาแต่ที่แน่ๆคือต้องคิดอีหลาต้องเฮ็ดอีหยังที่ให้พ่อจ๋าเห็นอย่างคักหรือไม่ก็จะต้องมีวาทะที่ไม่เหมาะสมกับพ่อจ๋าพ่อจ๋าจึงบอกว่าถอดใจแล้วเมื่อยแห้งคือพ่อจ๋าเป็นคนสร้างพ่อจ๋าฮักอีหลาน้อยพ่อจ๋ากับยานงนี่ฮักแหละรักมากเลย แต่ด้วยความที่พ่อจ๋างานเยอะ หรือไม่หรือยังไงทำพ่อจ๋าก็บ่สามารถสิอ่านใจอีหลาน้อยถือกันนะคะ ว่าน้องอาอายเขาคิดยังไงในแต่ละวัน แต่ที่แน่ๆคือชีวิตความเป็นอยู่ของอาอายคือเปลี่ยนแปลงไปมากมาย เปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือการอยู่การกิน การอยู่การกินนี่แหละค่ะสำคัญ ลุงโต้งก็เลยบอกว่าทุกสิ่งอย่างมันบ่สำคัญเท่ากับการไม่มีกิน ความจนมันน่ากลัว อย่ากลับไปอยู่ที่จุดนั้นอีก ถ้ายังจะอ่าสิอันนี้ก็ขอให้พ่อจ๋าอยากให้พ่อจ๋ากับอีหลาน้อย ปรับความเข้าใจกันได้ เพราะว่าเป็นอะไรที่ที่น่าฮัก เป็นอะไรที่น่ามองถ้าพ่อจ๋าลูกจ๋าอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่มีโอกาส แต่โอกาสมันบ่ได้อยู่กับเจ้าของเสมอไปนะคะ ต้องรักษาจุดจุดนี้ไว้ให้ดี จุดเนี้ยสำคัญมากที่สุดเลยคือ จุดสำคัญ อยากกลับไปบ่อยากให้อีหลาอ่ามีมีอคติกับพ่อจ๋าคิดลบไหมพ่อจ๋าถึงบอกว่าลูกสาวผมคิดลบได้ผู้ใด มีคนเสี่ยมสอนอีหลาบอหรือยังไง ตรงนี้เป็นที่กินแหนงแข้งใจแห้ง คุณย่าว่าพ่อจ๋าก็น่าจะฉงนสนเทดอกพ่อจ๋าให้แต่สิ่งดีๆ ซื้อตุ๊กตาให้ใหม่ๆเด้ตุ๊กตาก็เพิ่งซื้อให้ใหม่ย่าหนูซื้อให้ใหม่เพิ่งซื้อจักรยานไปใส่มาใส่ก็คิดฮอดลูก มีจุดไหนที่อ่าโอเคเลย บางครั้งบางครั้งจุดบางครั้งพ่อจ๋าก็ไม่สามารถพ่อจ๋าเฮ็ดเฮ็ดงานผู้เดียว พ่อจ๋าบ่สามารถสิไปตอบสนองความต้องการของลูกสาวได้ไหม หรือว่าความต้องการของ เอฟ ซี ฝ่ายฝ่ายที่อ่าคอยมองอยู่ว่าอีหล่าเป็นอย่างงุ่นอย่างงี้ ตัวนี้แหละ คนอย่างนี้แหละที่ไปเฮ็ดให้อีหล่าพอน้องอยู่ในในโซเชียลน้องอ่อนแอกับโซเชียลไหมไปฟังคำไปฟังคำหลายหมองไปอ่านหมองหันหมองนี่ไหมก็เลยทำให้ไปสะกิดใจอีหล่าไหมไปทำอะไรที่ที่ไม่สมควรบ่อันนี้น่าเป็นห่วงนะคะ คุณย่าก็ขอให้อ่าพ่อจ๋าลูกจ๋าปรับความเข้าใจกันอีหล่าก็ต้องเข้าหาพ่อจ๋าลูกหนูยังเด็กมากนักหนูยังไม่สามารถจะยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของได้หรอกต้องมีพ่อจ๋าคอยประคับประคอง อันนี้ก็ฝากไว้ทั้งพ่อจ๋าทั้งลูกจ๋าด้วยความเป็นห่วงจากไทเฮาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ